สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดยอดเงินที่โชครถแห่ โอนให้แม่บังเกิดเกล้าทุกเดือน เปิดยอดเงินที่โชครถแห่โอนให้แม่ ยังเป็นกระแสร้อนแรงและสังคมกำลังให้ความสนใจอย่างมากกับกรณีของบอลเชิญยิ้ม และโชครถแห่ ของดรับงานคู่เพิ่ม อีกทั้งล่าสุดเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคม โชครถแห่ได้อัดคลิป กราบขอโทษเจ้าภาพหลังยุติบทบาทงานคู่ทั้งหมดที่รับกับบอลเชิญยิ้มกว่า ห้าสิบ คิว เนื่องจากได้รับแรงกดดันทางสังคม และการแสดงบนเวที จึงทำให้ไม่สามารถแสดงต่อได้ แต่งานเดี่ยวที่รับไว้จะทำให้เต็มที่ที่สุด กระทั่งล่าสุดบอลได้เคลื่อนไหวใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวแชร์ข้อความจาก เฟซบุ๊ก ของผู้จัดการ โดยระบุแคปชั่นว่าคุณทำแบบนี้เพื่องานเดี่ยวไปได้ ผมว่าจะไม่อะไรแล้วนะ สงสารพี่ดอนมาก เหนื่อยอีกแล้ว ล่าสุด นางมาริงสินชื่น อายุ สี่สิบแปด ปี แม่ของโชครถแห่เปิดเผยว่า ความสัมพันธ์ตอนนี้กับทางโชคและนัทแฟนของโชค ซึ่งตนก็ติดต่อกับโชคอยู่ โชคก็ยังส่งเงินมาช่วยเหลือดูแลพ่อแม่อย่างดีทุกเดือนเดือนละ สามหมื่น บาท ไม่ได้มีปัญหาอะไร ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ